โอเคครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนแพรตูดชาร์จ ซัมซุง A ห้า ศูนย์ นะครับ อันนี้แจ้งเตือนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะดูเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ยกแผงเลยนะครับ ปึ๊บ รอสักครู่นะครับ โอเคครับ เรา ลองเปิดเครื่อง โอเคครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนแพรตูดชาร์จ ซัมซุง A ห้า ศูนย์ นะครับ อันนี้เสียบชาร์จแล้วขึ้น แจ้งเตือน อุณหภูมินะครับ มีความชื้น ตัวแพรนี่น่าจะโดนน้ำมานะครับ แจ้งเตือนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะดูเลยครับ อันดับแรกเราจะนำไดร์มาเป่าฝาหลังนะครับ จะมีกาว สองหน้าติดอยู่นะครับ ใช้ความร้อนเป่าให้กาวละลายนะครับ ทำแผ่นพลาสติกบางๆนะครับ เลาะขอบ เคสหลังเลยนะครับ เลาะรอบๆนะครับ เดี๋ยวกาวที่เราเป่า มันก็จะอ้าออกแล้วครับ อ้าออกแล้วนะครับ อ้าออกแล้ว วันนี้จะ ไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่นะครับกาว นะครับ นี่กาว เดี๋ยวเราจะแกะน็อต พวกนี้ออกให้หมดนะครับ ถ้าจะไปดูแพร ตูชาร์จข้างล่างนะครับ นำไขควงแฉกนะครับ มาขันน็อต ให้ให้หมดนะครับ อันนี้ไม่ใช่ภาพ speed นะครับ speed เองนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา ถ้าเราแกะน็อตครบเสร็จหมดแล้วนะครับ เราก็จิ้ม ถาดซิมออกก่อนนะครับ นะครับ ถาดซิม เราใช้เล็บสอดเข้าไป ที่ถาดซิมนะครับ แล้วก็เลาะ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 ขอบเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับ ควรใช้เล็บหรือ แผ่นพลาสติก เลาะออกนะครับ ห้ามใช้ของแข็ง ถ้าใช้ของแข็งหรือ เป็นโลหะเงี้ย อาจทำให้เคสบอดี้เป็นรอยได้นะครับ อ่า อ่า แค่นี้นะครับ ครับต่อไปถอดขั้วแบตออกกันครับ ปึ๊บ ถอดแพร แพรชาร์จ แพรจอเนี่ยนะครับ ออก ออกสองอันเลยนะครับ แล้วก็สาย สัญญาณออกนะครับ ตัวนี้เป็นตัว สแกนลายนิ้วมือนะครับ ขันน็อตสองตัวนี้ออก นี่ครับ ออกเสร็จ แล้วก็ดึงนี้ออกมาเลยนะครับ อืม นี่ครับ แผลนี้โดนความชื้น อ่า เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนตัวนี้ครับ ยกแผงกันนะครับ
เก้า
นี่ก็แพรชาร์จตัวใหม่นะครับ
ว่า
อ่า
ลดลงค่าไว้
แพรชาร์จใหม่นี่มาลองเลยนะครับ
บาทอ่ะ
อ่า ตัวใหม่นะครับ
ถ้าเจ็ดวัน
อันนี้ตัวเก่านะครับ ตัวเก่า ตัวที่โดนน้ำ
ซิมเสียแปลงถ้าเปิดใหม่นะลุงเธอ
โดนน้ำนะครับ
ถ้าเปิดใหม่มันก็ขั้นต่ำมันก็ขึ้นอยู่ร้อย ร้อยเก้าสิบเก้า เปิดใหม่หนึ่งวันก็คือร้อยยี่สิบ
ใส่ซ็อกเก็ตลงไปเลยนะครับ ปึ๊บ
เปิดเจ็ดวันอ่ะไปที่ร้อยสี่สิบห้า ถ้ารับร้อยซาวแบบนี้
ใส่แบตเตอรี่ อ่า เดี๋ยวลองเรามาเสียบ
นะแม่เนาะ
ชาร์จนะครับ นำสายชาร์จ Type C มานะครับ
เปลี่ยนใหม่ก็คือว่ามาเปิดซิมเปิดมาซิมรักที่ ก็อ่านเก็บไว้เพราะว่าคนหูเยอะแล้วที่ซิมไว้หนึ่งอันอยู่ที่ว่า
นี่นะครับ
เสื้อเวลาเอาเบอร์คนอื่นอ่ะจะเอาเบอร์จะเอาเบอร์ใครแล้วสมมติเบอร์
แน่ ไม่ขึ้นแล้วนะครับ มาเปิดใช้ได้ปกติแล้วครับ
ซิม
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะประกอบเครื่องนะครับ เดี๋ยวนำ ตัวสแกน ลายนิ้วมือใส่ก่อนนะครับ อย่างวะ แล้วก็ใส่ขั้วแบตนะครับปึ๊บลงไป แล้วก็นำฝานี้มาครอบนะครับ โอเคนะครับ ที่ความเรียบร้อยอ่า ใส่สายอากาศด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ อ่า อืม แล้วก็ขันน็อตนี้ให้ครบนะครับ ดังเชี่ย ไอตัวฝานี้เดี๋ยว เราจะติดกาวสองหน้าเพิ่มนะครับ เดี๋ยวลองเสียบอีกทีนะครับ ปึ๊บ รอสักครู่นะครับ โอเคครับเรา ลองเปิดเครื่องกันเลยนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวผมขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ